ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 14-20 กรกฎาคม 2567 นะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะเรื่องสุขภาพนะคะ ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ คุณยังมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะคะ แต่คุณอาจจะต้องไปดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไปดูแลพ่อแม่นะคะ ไปดูแลและเอาใจใส่ท่านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องควบคุมสติตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีอาการฟิวขาดน็อตหลุดนะคะทำให้อาจจะทำอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ให้ควบคุมสติและอารมณ์อย่างมากเลยนะคะ อย่าไปฟังคนอื่นมากค่ะ แล้วก็อย่าไปสนใจเรื่องคนอื่นค่ะ เพราะว่าพอคุณสนใจเรื่องคนอื่น ทั้งที่คุณก็ยังมีเรื่องที่ต้องคิดต้องเครียด จะทำให้คุณรู้สึกเครียดเข้าไปอีกนะคะ ให้ระวังความดันไมเกรนนะคะ แนะนำนะคะว่าควรไปดูแลพ่อแม่นะคะ และผู้สูงอายุที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ ไปทำบุญบริจาคเงินให้กับมูลนิธิคนชรานะคะ ปล่อยนกนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ